สวัสดีจ้าอันนงเฟมบัลีีลงมือเฮ็ดมาอีกแล้วจ้าเมื่อนี้อันงกับที่มาอันเฮ็ดจุตับจ้าจุตับใส่เลือดจ้ามาๆๆากินน้ำกันจ้าแล้วเลยจ้าอันนี้อันนงจุใส่เลือดจ้าแซบผู้ใดอยากก็มากินน้ำอันนงเลยจ้าจุตับจ้าคุกเครื่องใส่เลยจ้า เมื่อนี้ขึ้นอยากยูตับจะได้ตับมากแล้วเฮ็ดลงคลิปให้อันพี่น้องทงเมืองไทยลูกลูกลลานเบิ่งให้เพื่อนฝูงเบิ่งคนเครื่องมันเข้ากันบดเด้จ้ามากินน้ำกันได้จากบ้านี้โรงมืออันนี้พักอานงจ้าพักอานงกับมีสตอมีหอมใหญ่มีหมักทั่ว

พักเยอะไเยอะบสยงามโอ้ยพุ อันเล็กปาดแขนอยาเกือบปาดใส่ถึงเส้นเอ็นจ้ะเส้นข้อมือเกือบขาดอ,อันน้องปล่อยจับอันน้องสิบเอ็จุจ้ะ น้องก้อยเป็นตอนข้าวโปเมอรม์โปเมอร์จ้ะน่าขำจกิงเายชีเร็มันมีเลือดอยู่จ้ะไอ้นั้นข,ข้าวขวมันดูดเอาเบิร้ ว่เาเสียนงเดอ้อกินบวเฮ็ดกินท่าบวแซ่บบวยางก็อยาว่าอานงเดอ้ออานงเฮ็ดคิดมากินให้เบิงกับถือว่าแซ่บของอานงนะจ้า ตัวนี้เป็นหอมหอยแย่จ้าหอมหอยแย่เป็นหอมแขกจริงวะ

แค่ๆ่น้ครับจุับ um, อันนี madre, ้สีส oui> ้มจอนนี่ผมอันนีเสีส้มจอนเพลินนอยเพลินจนนะจ๊ะตอนนี้แล้วมันอิ่มแล้วแค่จอนน้อยเพลินจีนไม่ต้องน่าอิ่ม ทำนี้พอดีกินจะตับเรื่ได้จ okay ่แด่ต้องโอ ข้างด้วยอ้ะน,น้องยำเสียงนางเคี้ยวเสียงนางกับขอเพราะขอขอภัยด้วยจักเพราะฟันอาน,น้องบ่ค่อยดีอาน,น้องไม่ไปหาหมออยู่ยจ้าห้าตอนนี้่ใหญ่กับ จ้ะอนโน่งเฮตดตอนซําเนีย่ยเดียววาเสียอนโน่งได้จ้าอนโน่งกินบ่เป็นตาแซบไม่ใหญ่กะขอโทษขออาภายัยอน่งก็กินให้เบิรงก็ได้ซับเน่ละจ้ะอนโน่งเฮตตตอนใหญ่บ่ได้จ้ะมันสิอิมก้อนเฮตดตอนแบบนม้มันกินได้โดนจ้ะ หอมแรงกินแล้วมันตีเข่าจมูกเลยจ้ะกลุมกินา 哦，塞。 ไอ้น้องเคยงานเหมือนแปะแป้งพิซซ่าคนหล่อด้านผีเลยจ้าข้าวใหดพิซซ่ากับข้าวเห็ดเรายังเคยเห็นผีฝรั่งแลนะจ๊ะก็มาขอส่วนบุญน,นั่งบรรยากาศ ้านงจะได้จบคลิปเพียงเท่านี้เลยจ้าขอบคุณที่เข้ามารับชมอานงเลยจ้าจันดายกกินแบบท่าบาแซบแบบใดก็นอนงก็ขอโทษขออภัยเลยจ้าอนงได้ตักมาก,กเลยอย่ามากินให้เบิง้งอนงก็เลยซอยตอนน้อยๆในจังน้อยกินตอนใหญ่หลายมันอิ่มจ้าขอบคุณหลายๆเลยลจ้าที่เข้ามารับชมอนงเฟมมาได้ลงเมืองเหตุขอบคุณค่ะ